ค่ะ
ความขัดแย้งมีอยู่มากมายไม่ว่าใครก็เกิดได้เสมอ อาจเกิดในใจเธอหรือกับเพื่อนขอฝากเตือนให้คิดจะเกิดจากใครจำให้ฟังจิต ต้นเหตุความคิดเกิดจากที่ใดรีบแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ อย่ามัวโทษใครควรใครทดลอง จะใช้วิธีหลีกเลี่ยงปัญหา หรือว่าจะมาใช้แบบปรองดอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบแข่งขัน หรือร่วมมือกันแล้วแต่จะรองหรือว่าจะใช้ประนีประนอมทุกฝ่ายต้องพร้อมที่จะช่วยกันข้อดีข้อเสียมันมีพอกันคิดให้สร้างสรรค์แก้ปัญหาให้ได้ เพลงลดความขัดแย้งความขัดแย้งมีอยู่มากมายไม่ว่าใครก็เกิดได้เสมอ อาจเกิดในใจเธอหรือกับเพื่อนขอฝากเตือนให้คิดจะเกิดจากใครจำให้ฟังจิต ต้นเหตุความคิดเกิดจากที่ใดรีบแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ อย่ามัวโทษใครควรใครทดลอง จะใช้วิธีหลีกเลี่ยงปัญหา หรือว่าจะมาใช้แบบปรองดอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบแข่งขัน หรือร่วมมือกันแล้วแต่จะรองหรือว่าจะใช้ประนีประนอมทุกฝ่ายต้องพร้อมที่จะช่วยกันข้อดีข้อเสียมันมีพอกันคิดให้สร้างสรรค์แก้ปัญหาให้ได้ เพลงลดความขัดแย้งความขัดแย้งมีอยู่มากมายไม่ว่าใครก็เกิดได้เสมอ อาจเกิดในใจเธอหรือกับเพื่อนขอฝากเตือนให้คิดจะเกิดจากใครจำให้ฟังจิต ต้นเหตุความคิดเกิดจากที่ใดรีบแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ อย่ามัวโทษใครควรใครทดลอง จะใช้วิธีหลีกเลี่ยงปัญหา หรือว่าจะมาใช้แบบปรองดอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบแข่งขัน หรือร่วมมือกันแล้วแต่จะรองหรือว่าจะใช้ประนีประนอมทุกฝ่ายต้องพร้อมที่จะช่วยกันข้อดีข้อเสียมันมีพอกันคิดให้สร้างสรรค์แก้ปัญหาให้ได้ เพลงลดความขัดแย้งความขัดแย้งมีอยู่มากมายไม่ว่าใครก็เกิดได้เสมอ อาจเกิดในใจเธอหรือกับเพื่อนขอฝากเตือนให้คิดจะเกิดจากใครจำให้ฝังจิต ต้นเหตุความคิดเกิดจากที่ใดรีบแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ อย่ามัวโทษใครควรใครทดลอง จะใช้วิธีหลีกเลี่ยงปัญหา หรือว่าจะมาใช้แบบปรองดอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบแข่งขัน หรือร่วมมือกันแล้วแต่จะรองหรือว่าจะใช้ประนีประนอมทุกฝ่ายต้องพร้อมที่จะช่วยกันข้อดีข้อเสียมันมีพอกันคิดให้สร้างสรรค์แก้ปัญหาให้ได้
จิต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 
เพลงลดความขัดแย้งความขัดแย้งมีอยู่มากมายไม่ว่าใครก็เกิดได้เสมอ อาจเกิดในใจเธอหรือกับเพื่อนขอฝากเตือนให้คิดจะเกิดจากใครจำให้ฝังจิต ต้นเหตุความคิดเกิดจากที่ใดรีบแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ อย่ามัวโทษใครควรใครทดลอง จะใช้วิธีหลีกเลี่ยงปัญหา หรือว่าจะมาใช้แบบปรองดอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบแข่งขัน หรือร่วมมือกันแล้วแต่จะรองหรือว่าจะใช้ประนีประนอมทุกฝ่ายต้องพร้อมที่จะช่วยกันข้อดีข้อเสียมันมีพอกันคิดให้สร้างสรรค์แก้ปัญหาให้ได้
จิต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 
เพลงลดความขัดแย้งความขัดแย้งมีอยู่มากมายไม่ว่าใครก็เกิดได้เสมอ อาจเกิดในใจเธอหรือกับเพื่อนขอฝากเตือนให้คิดจะเกิดจากใครจำให้ฝังจิต ต้นเหตุความคิดเกิดจากที่ใดรีบแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ อย่ามัวโทษใครควรใครทดลอง จะใช้วิธีหลีกเลี่ยงปัญหา หรือว่าจะมาใช้แบบปรองดอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบแข่งขัน หรือร่วมมือกันแล้วแต่จะรองหรือว่าจะใช้ประนีประนอมทุกฝ่ายต้องพร้อมที่จะช่วยกันข้อดีข้อเสียมันมีพอกันคิดให้สร้างสรรค์แก้ปัญหาให้ได้
จิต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 
เพลงลดความขัดแย้ง